ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
ร้อนนี้ร้อนนี้ใครร้อนร้อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
แนะนำให้ไปเดินห้าง ให้ไปเดินห้าง
ครับ
ให้ไปเดินที่ เซ็นทรัลเวิลด์ เซ็นทรัลพลาซา เซ็นทรัลเฟสติวัล ยี่สิบเก้า สาขาทั่วประเทศไปตากแอร์เย็น
ครับ
ๆ แล้วก็ไปช้อปปิ้งค่ะคุณ เพราะว่าตอนนี้เซ็นทรัลเนี่ยเขาจัดแคมเปญ Summer Fashion Freesta ร้อนนี้ต้อง freeze
อุ้ย
อุ้ยดูเสียงสิ รู้ไหม
พูดซะเย็นเลย
เออพูดซะเย็นเลยไหมอยากรู้ไหมว่าเป็นยังไง
ชื่อชื่อฟังฟัง ฟังดูเปรี้ยวมาก
ไปดูไหมคะคุณ เพราะว่าวันนี้แต่งตัวมาเก๋อยากให้ freeze กันหน่อย ไปดูค่ะ เปิดมา
จริงๆอันนี้เป็นแค่งานแถลงข่าวแต่ทำไมยิ่งใหญ่ขนาดนี้คะ
งานแถลงข่าวครับ เราต้องการสร้างปรากฏการณ์ของงานซัมเมอร์ให้เกิดไวรัลขึ้น Brain Freeze นะฮะทุกคนสามารถถ่าย Brain Freeze กับเราได้แล้วก็อัปโหลดเข้าไปในในโซเชียลนะฮะมีเดียของเราได้
ค่ะของเขาอ่าแล้วก็ติดแฮชแท็กต่าง
ติดแฮชแท็กได้นะครับ
ถ้าร้อนต้อง ทุกคนอยากเห็นท่า freeze ของพี่ครูไหมคะ อีกนิดจะเป็นไข้แล้ว ใช่ใช่แล้วค่ะ
ร้อนนี้นะครับเอ่อ ซี พี เอ็น ก็ขอต้อนรับทุกท่านสู่แคมเปญนะฮะ FASHIONFREEZTA นะฮะคือแคมเปญวันนี้เนี่ยเป็นแคมเปญต้อนรับซัมเมอร์หน้าร้อนนะฮะในทุกๆศูนย์ของ ซี พี เอ็น นะครับโปรโมชั่นทุกศูนย์คือช็อป หนึ่งพัน บาทเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับไปเที่ยวฟินแลนด์ไปดูแสงเหนือฮะแล้วก็พักที่โรงแรมน้ำแข็งนะครับทุกๆ แปดพัน บาทนะครับก็จะร่วมรับนะฮะไอตัว Speaker Ice Cube นะมูลค่า สองพันห้าร้อย บาทนะครับทุกๆ สองพันห้าร้อย บาทเนี่ยจะได้ Ice Crumble นะฮะหนึ่งอันนะฮะที่สามารถบรรจุน้ำใส่น้ำแข็งได้รวมถึงจะมีแปะโปรโมชั่นเกี่ยวกับ ของซัมเมอร์นะฮะร้อนนี้นะฮะ FASHIONFREEZTA นะฮะขอเชิญทุกท่านเข้ามาทุกศูนย์ของ ซี พี เอ็น นะฮะใกล้ที่ไหนไปที่นั่นทั่วประเทศไทยครับ ในแคมเปญ Fashion Fiesta นี้เราได้ออกเรียกว่า ซี พี เอ็น Bulletin นะครับ เป็นแหล่งรวมไลฟ์สไตล์ทุกๆ quarter นะฮะ ก็ติดตามรับ bulletin ของเราได้ที่ร้านกาแฟชั้นนำแล้วก็ บี ที เอส ครับ รวมถึงอย่าลืมติดตาม ซี พี เอ็น Live ของเราที่ Facebook นะครับ ซี พี เอ็น Live นะฮะในการอัปเดตเทรนด์ทุกๆอย่างร่วมกับ ซี พี เอ็น Bulletin ครับ
สวัสดีค่ะสำหรับแฟนๆปูนะคะ นอกจากจะติดตาม ไอ จี ปูแล้ว แล้วติดตามชีวิตประจำวันปู ปูขอแนะนำแอปพลิเคชันเลิศๆค่ะ แอปพลิเคชัน ซี พี เอ็น Live นะคะ นอกจากจะได้อัปเดตข่าวสาร ซี พี เอ็น เราก็ยังจะมีภาพเบื้องหลังแฟชั่นเซ็ตเบื้องหลังอีเวนต์ข่าวสารกิจกรรมใหม่ๆกับ ซี พี เอ็น นะคะ ถ้าไม่ดาวน์โหลดอ่ะไม่เลิศนะคะ รีบดาวน์โหลดกันเยอะๆค่ะ
เออน่ารักอ่ะชอบที่ท่าผู้บริหารทำอู้อู้
ด็อกด็อกเตอร์ณัฐกิจด็อกเตอร์ณัฐกิจของเราฟรีซ
เล่นใหญ่กับแอนดรูอีกนะเล่นใหญ่
อะไรนะ
เออ
กับแอนดรู
ตอนเดี๋ยวนี้นี่
ใช่ใช่ใช่
น่าร
ด็อกัเตอร์ณัฐกิจเนี่ยดังกว่าดาราเลยนะ
ก
น่าจะดังกว่าดาราเราจำหน้าเขาได้ตลอดเสมอ
เออ พูดถึง
นี่
หนังสือ free copy ครับ ซี พี เอ็น Live Bulletin มี
เอาหรอขอดูหน่อยสิ
mock up ให้คุณได้เห็นนะครับว่าเป็นแบบนี้และคุณสามารถ
เออ โอ้
mock up ครับ mock up mock up ครับ
โอ้ยี่เต็มนะอ๋อโอเค
mock up คืออย่างนี้
เออ mock up
เวลาคุณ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 เห็นหน้าปกสมัยก่อนเนี่ย
เออ
ตอนเด็กๆเนี่ยเราจะจะเกาแล้วก็ดมนะอันอันนี้เนี่ยมันมีกลิ่น
คุณ
เหรอ
ตอนเด็กๆเขาเรียกว่า
เหรอ
scratch and sniff
เหรอเหรอ
คือเกาหนังสือแล้วมันจะมีกลิ่นออกมา
แล้วก็ดม
อันนี้เขาจะมีกลิ่นมิ้นท์กลิ่นโน่นนี่นั่น
เอาเหรอ
แล้วแต่ฉบับนะครับ แล้วก็
เออเกิดไม่ทันเนาะ
กระดาษเนี่ยใช้กระดาษ Green Eco เพื่อสิ่งแวดล้อม
เกิดไม่ทัน ค่ะ
อ่
อืม
เอ
า
ค่ะเลิศจริง
อดีจังเลยเนาะรอดู
ๆนะคะและสำหรับใครนะคะที่ต้องการที่จะรับชมคลิปวิดีโอสุดพิเศษ แล้วก็ชมเบื้องหลังการถ่ายแฟชั่นเซ็ตแบบ Exclusive นะคะสามารถดาวน์โหลดแอป
ค่ะ
เอ อาร์ ซี พี เอ็น Live นะคะ ได้ทาง App Store แล้วก็ Google Play หรือติดตามทาง Facebook ซี พี เอ็น Live ได้เลยค่ะ
ตื่นมาคุย